หลังจากที่เปลี่ยนเฟืองชุดนี้เสร็จนะครับ นี่ครับ ไปซื้อมา ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท นี่ครับ ตัวใหม่ที่ เปลี่ยน อันนี้เป็น ยี่ห้อที่ติดอยู่ด้านหลังเครื่องครับ วิธีการถอด ก็จะถอดสายพาน เนี่ยถอดสายพานเส้นนี้ก่อน นี่ครับ ถอดสายพานเสร็จก็ นี่ครับ ถอดน็อตตัวนี้ อยู่ด้านล่างครับนี่ครับ ถอดน็อตตัวนี้ออก นี่ครับ แล้วก็ถอด น็อต หัวแฉกหกตัวครับ อาการของเครื่องเครื่องนี้ก็คือ เวลาปั่นผ้า มันจะ เสียงดังมากเหมือนคล้ายๆเสียงเฟืองรูดครับแต่มอเตอร์ก็หมุนปกตินะครับ นี่ครับ ของ ร่องตัวนี้จะไป ต่อกับ เพลาตัวที่เปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือ ตอนที่ เปิด ตอนที่เปิด อันเก่า นี่ครับมันจะมีน้ำ มันจะมีคราบน้ำ สาด สาดเข้ามาตรงนี้ครับ เส้นเป็นเส้นอยู่ครับ จะมีคราบน้ำขึ้นมา แล้วก็เสียงดังมากเลยครับ เสียงเหมือนเฟืองรูดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาด้านหลัง